เฮ้ย สวัสดีอะไรเนี่ย คืออะไรวะ อะไรก็ไม่รู้อะ สวัสดีการ stream รอบที่3โอเค เราไม่ได้จะเข้า Minecraft แต่ว่าจะลองเปลี่ยนเป็นกดเป็นเกม Minecraft แทน เพราะว่าเมื่อกี้กดไอบิดเพนแล้วมันก็ไม่ยอมไลฟ์ให้ กูเข้าไปดูก่อนแม่งเผื่อมีแบบทีเดียวไลฟ์3วันเลยเหี้ย โคตรจี้ กูไลฟ์ช่องเดียว3คลิป โอ้โห2คลิป กูไลฟ์ทีเดียว2คลิป ทุกคนดู ช่องเดียวเท่ากับกู live stream 2คลิปเฮ้ยสวัสดี ใครวะนั่นอะ ช่องเดียวเท่ากับกู live stream 2คลิป ใครนั่นน่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีเหมือนเราไม่เคยได้เจอกัน สวัสดีเหมือนที่เราเหมือน ไม่ได้ไลฟ์ <laughs> เหมือนแบบ ยังไงดี แบบอะไรวะเนี่ย stream ทีละ2คลิปแคปหน้าจอก่อนไปหายาก <laughs> เดี๋ยว อยากลองแบบ stream ช่องเดียวทีเดียวแบบ อ่ะ เดี๋ยวมาได้ไงวะเนี่ย stream อีกรอบแบบ ว่าถ้าเกิดว่ามันแบบเพิ่มคนดูก็เดี๋ยว stream แม่งทีเดียว10รอบเลย <laughs> stream ทีเดียว10รอบช่องเดียวเลย ดีนะอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยคนดูหายแล้วเย้ในที่สุด เหมือนดีใจอ่ะ ดีใจอะไรสักอย่าง อันนี้กูไม่เข้าใจอ่ะที่มันพูดอ่ะ
เห็นข้อความที่เราคุยกันไหม
เอ้า what the fuck is that YouTube หยุดการทำงานแล้ว ไม่มีหรอกครับคุณ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะ